ครั้งล่าสุดก็คือยี่สิบสองเมษาก็ผลออกมาเป็นลบเป็นลบทั้งหมดอืม
อืม
ก็เลยเข้าใจว่าติดตอนลงแดนมาแล้วกักโรคไปแล้ว
อืม
ส่งชี้ส่งเพนกวินไปโรงบาลวิภาวดี
<coughs> มีหมายจับที่ขอนแก่นอีก ก็ถูกนำตัวไปขอนแก่นต่อมาก็ได้รับการปล่อยตัวพอปล่อยตัวเสร็จเอาเลยนะครับนะเอาเลยนะครับ รุ้งทั้งรุ้งทั้งเพนกวินสิ่งที่เราเห็นในเชิงงานสังเคราะห์ออกมาเขาบอกว่าอดอาหารประท้วง ยังอ้วนตับเหมือนเดิมเลยนะไม่ไม่ได้ไม่ได้มีร่างกายผอมกระลองลดเป็นสิบกิโลอย่างที่ มีข่าวออกมาแต่แรกนะครับแม่บอกโอ้ยจะตายละเพนกวินยังเฉย นะครับยังลุกใส่เสื้อสู้อยู่นะครับคู่หูของเพนกวินก็โจโชวงตอนนี้ก็ศาลจำคุกเพิ่มเติมอีกเจ็ดปีของนี้คงยาวนะครับพระชุมนุมเรื่องของเทียนอันเหมิน นะครับชุมนุมประท้วงที่รัฐบาลเขาห้าม แต่ก็มาปลุกม็อบเพื่อทำการต่อสู้ นะครับในฮ่องกงเพื่อแบ่งแยกประเทศเปลี่ยนแปลงการปกครองเหมือนกับเพนกวินอย่างกับแกะเลยเพนกวินก็ใช้หลักคิดนั้นมานะฮะเป็นแกนนำร่มเหลืองมาเป็นการต่อสู้ภายในประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเพนกวิน นะฮะเรื่องของรุ้งนะก็แกนนำคนอื่นๆเนี่ยหลังจากที่รับการประกันตัวออกมาก็ไม่หยุดไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เริ่มไอแล้วเพิ่งเริ่มไอวันนี้เลยแล้วก็มีอาการ เวลาแบบหายใจเข้าไปลึกๆเลยอะแล้วมันจะคันคอคันอก ปวดหัวปวดตาแบบ คันจมูกเลยแบบอยู่ดีๆมันเป็นเยอะมากคือก่อนหน้านี้เราไม่มีอาการเลยเว้ย
อืม
แบบไม่มีจริงๆอะ จนแบบ เมื่อวานอะตอนที่เราไปหน้าเรือนจำใช่ไหม คือเราเข้าใจว่าเราอะเดินเยอะ เดินเยอะและเดินเร็ว ในขณะที่แบบไม่ได้ออกกำลังกายมานานอะ
ครับ
ก็เลยเหนื่อยเว้ยก็เลยเพิ่งเหนื่อยแล้วก็เพิ่งเริ่มเหนื่อยว่าเมื่อวานตอนที่อยู่หน้าเรือนจำตอนแรกเรานึกว่าเราเหนื่อยปกติแต่ว่าพอรู้ว่าติดโควิดเท่านั้นแหละอ๋อโอเค แต่ว่าก่อนหน้านี้คือแบบไม่มีเลยอะแบบเราสบายมากอะแบบไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนเลยจนกระทั่งแบบเมื่อวานตอนที่อยู่หน้าเรือนจำนั่นแหละ
อืม อืม
ถึงเห็นว่าเริ่มมีอาการและอาการก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือเราพยายามจะไปตรวจแล้วเราไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเราพยายามจะขอสวอป
อืม
ตอนนั้นหมอทศพรก็อยู่ด้วยเนาะเขาก็พยายามแบบว่าขอขอสวอปเถอะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า คือไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ไม่มีอาการเลยไม่ต้องแล้วตอนนั้นเราไม่ เลยไม่รู้ว่าแบบว่าในเรือนจำมันขนาดไหนแล้วด้วยเพราะว่าข่าวที่เราได้รับอะไอ้ห้าสิบกว่าคนอะมันคืออยู่ที่แดนนอก แต่เราอะใช้ชีวิตอยู่ที่แดนใน
อืม
แล้วก็แดนในไม่เคยมีข่าวว่าใครติดเลยไม่เคยรู้ว่าในแดนเราอะมีคนติดแต่เรารู้ว่าอะวันที่ก่อนออก ก่อนปล่อยเราอะแดนนอกอะมีคนติด ซึ่งไม่รู้ว่าคนแดนนอกติดได้ยังไงนะเพราะคนแดนนอกจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยอะเพราะเขาตัดสินเด็ดขาดแล้ว
อืม แต่อย่างรุ้งเองตอนอยู่ในเรือนจำคืออยู่ในห้องกักตัวใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ห้องกักตัว มีช่วงหลัง หลังเหตุการณ์ถอนทนายเนี่ยแหละที่อยู่ครบสิบเอ็ด สิบสี่วันแล้วแล้วก็ลงแดนมา เราลงแดนมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
อืมแต่อยู่บนห้องกักตัว ตลอดมาช่วงเวลาที่อยู่บนห้องกักตัวเราก็มีการตรวจโควิด ไปสองรอบครั้งล่าสุดก็คือยี่สิบสองเมษาก็ผลออกมาเป็นลบเป็นลบทั้งหมดอืม
อืม
ก็เลยเข้าใจว่าติดตอนลงแดนมาแล้วกักโรคไปแล้ว
อืม
ส่งพี่พีชส่งเพนกวินไปโรงพยาบาล อ่ะแม่ขึ้นตรงไหนดี
ผมถึงว่าวันนี้นี่นายกจะต้องบริหารประเทศโดย ประกันคุณภาพ ถ้าอำนาจคุณเต็มตัวอย่างนี้นี่มันมีทั้งบวกทั้งลบนะ
อืม
อย่าลืมว่าอำนาจอยู่ในตัวคนเดียวมันทั้งบวกทั้งลบนะ ถ้าอำนาจอยู่ในตัวคนเก่งคนดีแล้วนี่ก็โชคดีไปถ้าเกิดมาอยู่ในอำนาจในคน
อืม
คน ไม่อยากบอกว่าคนโง่นะ <laughs> คนมือไม่ถึงอ่ะ
<chuckles>
ถ้าอำนาจไปอยู่ในคนคนมือไม่ถึง
อา ครับ
คนที่ไม่รู้เรื่องแล้วมือไม่ถึงเนี่ย
เออ
ตายเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะ ความเสี่ยงนี่ถ้าเรื่องเศรษฐกิจทำไมเขาต้องบริหารความเสี่ยงโดยการมีหลายๆบริษัทมีหลายๆบริษัทขึ้นมาเพราะไอ้คนหนึ่งเจ๊งยังเหลืออีกคนหนึ่งใช่ไหม
อืม อืม
แล้วนี่ถ้าสมมตินายกคนเดียวตัดสินใจผิดพลาดอ่ะ
ใช่
สาธารณสุขก็บอกไม่ได้ไอ้แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะคนอื่นก็บอกไม่ได้นี่แล้วคุณจะรับผิดชอบไหมเพราะฉะนั้นคุณรวบอำนาจมาความรับผิดชอบสูงสุดคุณต้องบริหารโดยประกันคุณภาพให้กับประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่งสัปดาห์ถ้าทำไม่ได้คุณต้องลาออก สองสัปดาห์ทำเรื่องนี้ไม่ได้ผมจะลาออก นี่เราต้องการให้บริหารสถานการณ์วิกฤตมันต้องพูดอย่างนี้ทำอย่างนี้
แต่พนักงานสอบสวนยังเดินหน้าสั่งฟ้องนะครับอาจารย์ปิยบุตรก็บอกว่าอย่างไรก็ตามวันนี้ก็ก็มาตามกฎหมายนะฮะแล้วก็คิดว่าอัยการเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมประเทศไทยเนี่ยยังเชื่อมั่นได้อยู่นะฮะแล้วก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ยคดีแบบนี้ถ้าไปถึงเนี่ยชั้นอัยการเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีอะไรเพราะหลายครั้งพอไปถึงชั้นอัยการเนี่ยก็ถูกปัดตกไปมันไม่น่าจะฟ้องกันแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ
หลังจากที่เพนกวินนะฮะออกจากเรือนจำ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่ามีการอดอาหารนะครับประท้วงก็ยังคงเห็นในภาพ เพนกวินก็ยังคงอ้วนเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้อดอะไรมากมายก็ลงไม่กี่กิโล นะครับไม่ได้ผอมกันหล่องอย่างที่คนทั่วไปเข้าใจโอ้เพนกวินจะตายแล้วก็คงไม่จะเป็นอย่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเพนกวินออกมาก็ไม่หยุด นะครับก็ปรากฏว่าได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊กนะฮะ บอกว่า โดยเมื่อวานนี้ศาลได้คืนสิทธิการประกันตัวให้ผมและพี่เอมมี่แล้วและเป็นการประกันตัวโดยที่ศาลกำหนดเงื่อนไขมาบางประการ ซึ่งเห็นชัดเจนว่าเป็นเงื่อนไขที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสกัดการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ผมเชื่อว่าการที่ศาลเอาเรื่องทางการเมืองมาตั้งเป็นเงื่อนไขนี้เป็นเรื่องที่ศาลต้องพิจารณาตัวเองว่าดำรงตนในความยุติธรรมหรือไม่โอ้โหใหญ่มากนะครับอย่างไรก็ดี นี่คือนะครับ อย่างไรก็ดีนี่คือคือการวางบรรทัดฐานว่าคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็มีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวนะครับจากเดิมในอดีตที่แทบไม่มีการได้รับการประกันตัวเลยผมเชื่อว่ากฎหมายป่าเถื่อนมาตรานี้จะถูกยกเลิกในไม่ช้า ในส่วนของเงื่อนไขนั้นผมเห็นว่าไม่ได้ขัดข้องอะไรกับต่อการเคลื่อนไหวเพราะการเคลื่อนไหวเงื่อนไข ข้อที่ว่าห้ามมิให้สร้างความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นผมก็ไม่ได้เห็นว่าผมสร้างความเสื่อมเสียอะไรให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะผมไม่คิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะเสื่อมเสียลงเพียงเพราะการที่ประชาชนพูดความจริง เช่นเดียวกับเรื่องของการเรียกร้องให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ทวงคืนทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เช่นหุ้นของ เอส ซี บี นะครับหรือธนาคารไทยพาณิชย์ยกเลิกกองกำลังส่วนพระองค์นะครับเหล่านี้ผมไม่เห็นว่าจะสร้างความเสื่อมเสียให้สถาบันกษัตริย์ได้อย่างไร หากมองว่าข้อเรียกร้อง ให้กษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องเสื่อมเสียก็ต้องถามกันต่อว่าประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุขหรือปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กันแน่โอ้โห ดังนั้นแล้วนะ สำหรับผมการต่อสู้เพื่อปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จะดำเนินการต่อไปเพราะเงื่อนไขเรื่องห้ามเข้าร่วมการชุมนุมก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองนั้นผมยืนยันตลอดการต่อสู้ที่ผ่านมาผมยึดมั่นในหลักการไม่ใช้ความรุนแรง การชุมนุมนะครับที่ผมเข้าร่วมหรือได้มีส่วนจัดนั้นล้วนแต่เป็นการชุมนุมโดยสงบโดยสันตินะฮะและปราศจากอาวุธทั้งสิ้น เท่าที่เห็นก็มีนะแต่ จะไม่สงบบ้างไงเพราะถูกเจ้าที่นะครับผู้ชุมนุมฝ่ายรัฐและผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามาใช้กำลังเพียงเท่านั้น ดังนั้นผมจึงเห็นว่าเงื่อนไขข้อนี้ไม่เป็นอุปสรรคในการต่อสู้ของผมเช่นกัน และผมพร้อมที่จะร่วมทุกกิจกรรมหลังจากวิกฤตการณ์โรคระบาดระลอกนี้ซึ่งเกิดจากความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะฮะ แล้วก็เขายังเขียนอ้างประชาธิปไตยโน่นนี่นั่นนะสุดท้ายก็ ตบบอกว่าส่วนระหว่างนี้ผมขอพักฟื้นร่างกายและหาอะไรกินก่อน <laughs> เลิกอดอาหารนะครับ จะเดินไปพบกับพี่น้องทุกท่านอีกครั้งผมยังคงเป็นคนเดิมสู้เพื่ออุดมการณ์ดังเดิมและมุ่งมั่นต่อการต่อสู้มากกว่าเดิมนะฮะศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญฮะเพนกวินได้เขียนไว้ นะครับนะฮะก็ออกมาจากคุกปุ๊บเอาเลยเพนกวินจัดนะรุ้งเป็นไงบ้างนะรุ้งเอาไปดูการเคลื่อนไหวของรุ้งรุ้ง ปรากฏว่าออกมาปุ๊บติดโควิด สิบเก้า นะครับรุ้งหรือปนัสยานะครับหนึ่งในแกนนำได้โพสต์ Facebook บอกว่า โดยบนบอกว่าสวัสดีทุกคนมีเรื่องจะแจ้งทุกคนทราบนะครับว่าที่ออกจากทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่วันที่หก พฤษภาคมที่ผ่านมาหมูหนูเพิ่งได้รับทราบผลการตรวจโควิด สิบเก้า และพบว่าหนูติดเชื้อค่ะ กำลังเข้ารักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทันทีตอนนี้หนูได้แจ้งคนที่ใกล้ชิดหนูทุกคนแล้วขอโทษทุกคนที่มาสัมผัสหรือใกล้ชิดหนูนะคะหนูไม่คิดว่าตัวเองติด เลยเพราะไม่มีอาการจนช่วงค่ำนะฮะเมื่อคืน เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อทุกคนหนูมาแจ้งไทม์ไลน์ให้ทุกคนทราบวันที่หกเนี่ยก็มาจากทัณฑสถานหญิงศาลอาญา รัชดานะครับโรงพยาบาลพระรามเก้านะก็บ้าน วันที่เจ็ดนะพฤษภาอยู่บ้าน นะครับแล้วก็จนถึงวันที่เก้า สิบอยู่บ้านแล้วก็ Snap Drive Thru นะฮะเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นะฮะแล้วก็สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดไป หน้าเรือนจำ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรู้ว่าติดโควิด สิบเก้า ตอน ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เขาบอกว่าหนูต้องอภัยขออภัยจริงๆ นะครับทำให้คนที่มาเจอหนูต้องรับความเสี่ยงเพราะหนูเองไม่คิดว่าติดเชื้อใดๆเนื่องจากล่าสุด ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีอาการใดๆบ่งชี้ว่ามีอาการติดโควิด เมื่อวันที่หกพฤษภาคม ออกมาหนูได้พยายามตรวจหาเชื้อแล้วแต่ทางโรงพยาบาลที่เราไปไม่ได้ให้ตรวจเนื่องจากไม่มีอาการ ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงหนูต้องขอโทษทุกคน ระหว่างอยู่บ้านครอบครัว นะครับ ไม่มีใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือมีอาการใดๆแสดงว่ามีเชื้อโควิดนะส่วนตัวรุ้งมีอาการเหนื่อยสองทุ่มนะครับไม่มีอาการอื่นๆล่าสุดตรวจโควิด สิบเก้า ในเรือนจำ ยี่สิบสอง เมษายนและวันที่ ห้า พฤษภาคมวันปล่อย ออกมาทราบว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในเรือนจำ นะครับทัณฑสถานกลางแล้ว ห้าสิบ คนนั่นหมายว่าก็เป็นกลุ่มเสี่ยงแต่แรกแล้ว และรู้ว่าตอนนี้นะทั้งในทัณฑสถานกลางและเรือนจำยังคงมีผู้ติดเชื้อจำนวนมหาศาล ขอให้ทางราชทัณฑ์และกรมราชทัณฑ์นะทางภาครัฐออกมาชี้แจงเปิดเผยจำนวนตัวเลขด้วย นะครับก็สรุปแล้ว รุ้งรู้อยู่แล้วว่าในเรือนจำติดโควิด สิบเก้า นะครับแล้วปรากฏว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงออกมาก็ไม่กักโรคไปเรือนจำอีกนะฮะถ้ามารู้ทีหลัง นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเรือนจำแถลงแล้วนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ สองพันแปดร้อย คนทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังทั้งชายและหญิง ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับตกลงยังไงเนี่ยนะฮะผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าแกนนำออกมาแต่ละคนก็คงเห็นพฤติกรรม นะฮะยังคงไม่หยุดการเคลื่อนไหวคนที่เป็นสาวสองนะฮะออกจากเรือนจำก็ประกาศประกาศเสร็จเข้าร่วมชุมนุมไผ่ดาวดินก็ร่วมชุมนุมสมยศก็ร่วมชุมนุม ลากกำไล อี เอ็ม นะฮะของศาลเข้าร่วมชุมนุมด้วยไม่สน นะครับในขณะที่เอมมี่ยังเงียบอยู่นะครับแล้วก็เอมมี่บอกยอมทุกอย่างถึงแม้ว่าจะใส่กำไลไม่ใส่กำไลผมก็จะยอมแต่เพนกวิน นะครับก็ยืนยันจะเข้าร่วมชุมนุมบอกว่าที่ผ่านมาไม่เกิดความรุนแรงเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำที่เกิดความรุนแรงที่เกิดขึ้น คำถามที่ถูกถามกันเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ตกลงที่หุ้นส่วนก็ถามผมตกลงยังไงปล่อยมาทำไมเนี่ย ปล่อยมาก็มาเกิดความวุ่นวายอีก โดนจับเข้าเรือนจำเขาเข้าออกเนี่ยเป็นสิบครั้งแล้ว นะครับคดีเนี่ยรวมทุกๆคนแล้วก็มากกว่าสามร้อยคดีเพนกวินออกมาจากเรือนจำปุ๊บนะฮะเขาก็มีการอายัดตัวไปที่ขอนแก่น <coughs> มีหมายจับที่ขอนแก่นอีก ก็ถูกนำตัวไปขอนแก่นต่อมาก็ได้รับการปล่อยตัวพอปล่อยตัวเสร็จเอาเลยนะครับนะเอาเลยนะครับ รุ้งทั้งรุ้งทั้งเพนกวินสิ่งที่เราเห็นในเชิงงานสังเคราะห์ออกมาเขาบอกว่าอดอาหารประท้วง ยังอ้วนตับเหมือนเดิมเลยนะไม่ไม่ได้ไม่ได้มีร่างกายผอมกระลองลดเป็นสิบกิโลอย่างที่ มีข่าวออกมาแต่แรกนะครับแม่บอกโอ้ยจะตายละเพนกวินยังเฉย นะครับยังลุกใส่เสื้อสู้อยู่นะครับคู่หูของเพนกวินก็โจโชวองตอนนี้ก็ศาลจำคุกเพิ่มเติมอีกเจ็ดปีของนี้คงยาวนะครับพระชุมนุมเรื่องของเทียนอันเหมิน นะครับชุมนุมประท้วงที่รัฐบาลเขาห้าม แต่ก็มาปลุกม็อบเพื่อทำการต่อสู้ นะครับในฮ่องกงเพื่อแบ่งแยกประเทศเปลี่ยนแปลงการปกครองเหมือนกับเพนกวินอย่างกับแกะเลยเพนกวินก็ใช้หลักคิดนั้นมานะฮะเป็นแกนนำร่มเหลืองมาเป็นการต่อสู้ภายในประเทศ นะฮะในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับ <coughs> สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ คนไม่ชอบก็บอกไม่ชอบผมบอกนะจับปล่อยสาวผู้บงการตอนนี้สิ่งที่เห็นคืออะไรผู้บงการโดนละ <coughs> โดนส่วนหนึ่งแล้วนะธนาธรโดนคดีมาตราหนึ่งหกรุอ่านะฮะปิยบุตรโดนละจ้อโดนละ นะครับแกนนำคนอื่นโดนเรียบเลยม็อบต่างๆที่ก่อความวุ่นวายโดนจับหมด นะครับแต่ประเด็นคือปล่อยทำไม นะครับคำถามเนี่ยถูกถามว่าปล่อยทำไมเขาก็ใช้วิธีการกดดันไปล้อมศาลกดดันศาลอาจารย์ที่เคยเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เดิมก็บอกโอ้โกนโนดโกน เขาขึ้นมานะครับเพื่อ ยอมรับว่าได้รับการปล่อยตัวผมจะโกนหนวดโกนเขาโกนแล้วไงนะฮะ ใครรู้สึกอะไรบ้างผมเฉยๆไม่รู้สึกอะไร นะครับตอนนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับเขาก็จะก่อความวุ่นวายก็จะเกิดการจลาจลเกิดขึ้นความวุ่นวายเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นที่ไหนกลางกรุงเทพมหานครจะเกิดขึ้นอีก นะครับในเชียงใหม่ก็ปรากฏว่าเด็กนักศึกษาที่ไปทำลายธงชาติที่อาจารย์คณบดีไปห้ามปรากฏว่าโดนแจ้งข้อกล่าวหาพรบธงชาตินะฮะแล้วก็ไปกรีดหน้าอกโอ้หนึ่งหนึ่งสอง นะครับหวังว่าจะสร้าง เรียกว่าไง จะสร้าง symbolic หรือเสียลักษณ์ ความรุนแรงนะครับมันเป็น negative อย่างเงี้ยผลออกมาก็เป็นลบนะไม่เป็นผลบวก นะครับต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปประเทศไทย ในเชิงยุทธศาสตร์ตามสถิติแล้วยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับภัยธรรมชาติการการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง จะเกิดขึ้นใครไปเชื่อว่าตอนนี้คนมีชื่อเสียงเสียชีวิตเป็นรายที่สี่ผมประเมินว่าจะมีคนเสียชีวิตในระยะเวลาตั้งแต่ช่วงยี่สิบเจ็ดเป็นต้นมายี่สิบเจ็ดเมษายนไปจนนู่นนะ สิ้นปีมีอย่างน้อยเจ็ดคนตอนนี้เสียชีวิตไปสี่แล้วล่าสุดก็เป็นโค้ช นะก่อนหน้านี้ก็เป็น นักคอม จากนักคอมเสร็จเจ้าของสารศาสตร์นะฮะจากนั้นก็ เป็นครูเพลงนะฮะคราวนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าโค้ชระดับโลกซึ่งเป็นนักแบดมินตันก็ปรากฏว่าเสียชีวิต <coughs> แล้วก็นักแบดมินตันติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกยี่สิบสองคน นะครับเรือนจำติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองพันแปดร้อย กว่าคน นะครับตอนนี้สถานการณ์โดยภาพรวมเนี่ยเรื่องของ โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ดีขึ้นนะจนกว่ารัฐบาลจะทำการล็อกดาวน์ นะครับในชุมชนต่างๆที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพและกับปริมณฑลถ้าไม่ทำไปไม่รอดนะสถานการณ์จะแย่ลงกว่านี้ นะครับเรื่องของเพนกวินเนี่ยนะฮะเรื่องของแกนนำที่ยังคงออกมาชุมนุมเนี่ยนะต้องปล่อยให้เขาทำให้สุด นะครับปล่อยให้เขาทำให้สุดสองประการเจ้าที่สองฝ่ายจะเกิดขึ้นหนึ่งตำรวจ สองอัยการ นะครับที่สำคัญก็คือว่า เจ้าที่ศาลอันที่สามเนี่ยนะฮะก็คือที่คนที่ติดกำไล อี เอ็ม เนี่ยถ้าออกนอกพื้นที่เนี่ย เขาจะรายงานสู่ศาลนะครับส่วนเจ้าที่ตำรวจและอัยการเนี่ยนะครับเมื่อพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเนี่ยผิดเงื่อนไขยังออกมาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ยังมาก่อความวุ่นวาย นะครับยังมาก่อการจลาจลอีกนะก็มี มีสิทธิ์ที่จะขอให้ศาลเนี่ยถอนการประกันตัว นะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ย นะครับสังเกตให้เห็นว่าถ้าเทียบกับฮ่องกงเนี่ยมันต่างกันมากเลยฮ่องกงเนี่ยสหรัฐอเมริกาและอังกฤษจะพยายามเข้าแทรกแซงกิจการไทยมาภายในจะมีการออกแถลงการโน่นนี่นั่นแต่ในประเทศไทย มันแทบไม่มีความชอบธรรมใดๆเลย นะครับที่ต่างประเทศจะ เขาเรียกว่าจะแถลง นะครับต่อต้าน นะครับแต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าในยามที่สถานการณ์กำลังคุกรุ่นและรุนแรงตอนนี้ทั้งภัยการเมืองก็มา ม็อบก็มา ภัยธรรมชาติก็มานะฝนถล่มพายุถล่มในหลายจุดอาจจะเกิดจากหน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภัยการเมือง วุ่นวะวุ่นวาย การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากตอนนี้ก็ปรากฏว่าตายกันนิวไฮเลยสามสิบกว่าคนต่อวัน นะครับและการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงไม่ลดต่ำลงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องถ้ารัฐบาลไม่ล็อกในส่วนกลางยังคงเดินหน้าฉีดวัคซีนอย่างเดียวเนี่ยยากครับต้องใช้เวลาอีกนาน นะครับที่สำคัญต้องเร่งทำงานกับเวลาเพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเชิงสถิติแล้วเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวห้าประการเนี่ยจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง และระลอกนี้น่าจะหนัก น่าจะหนักกว่าเดิมด้วยหมอดูหลายคนบอกว่ามันจะดีขึ้นแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหนักนะ นะครับแต่ในประเทศไทยผมก็อยากให้มันดีขึ้นนะ มันอยู่ที่หลักการบริหารของรัฐบาลว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเรื่องของรุ้งเรื่องของเพนกวินเรื่องของแกนนำที่รับการประกันตัวมาจับตามองให้ดีนะถ้ามีการกระทำความผิดซ้ำๆอีกนะครับหลังจากได้รับการปล่อยตัวออกมา ความชอบธรรมในการเรียกร้องจะให้มีการปล่อยตัวอีกครั้งเนี่ยมันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลง สิ่งเหล่านี้คือความลึกซึ้งทางการเมืองมองการเมือง อย่ามองด้วยตาเนื้อครับต้องมองให้ลึก กว่าตาเนื้อขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พ่อหลวงในดวงใจ พ่อมีแต่รักพ่อมีแต่ให้ พ่อคิดพ่อสร้างพ่อทำเรื่อยไป หนักเพียงใดพ่อไม่หวั่น อุปสรรคพ่อไม่ท้อ พ่อเดินต่ออย่างมุ่งมั่น ด้วยความรักความผูกพัน พ่อไม่พรั่นทุกพ้องภัย ในยามที่เราหลับพ่อเรานั้นยังตื่น ยืนเคียงข้างอยู่ทุกวันคืนพ่อคิดถึง แต่ลูกหลานไทย สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ให้ทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ